สวัสดีจ้าพบกับช่องไม้ไรในต่างแดนนะจ้า วันนี้มาชมบรรยากาศยามราตรีได้จากกลางคืนจ้ะ กลางคืนมาถึง มาถึงโรงแรมที่พักแล้วได้จะอาบน้ำอาบในแล้วก็เลยพากันสิออกมากินข้าวแลงจ้ะออกมากินข้าวก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ อ่า บรรยากาศมันเป็นจังใดจ้ะนี่แหละจ้ะคือก็หลายคนหลายได้อจ้ะคนนักท่องเที่ยวหลายหลาย นักท่องเที่ยวหลายจ้ะ อ่าเพิ่นใหญ่ท่า รออาหารอยู่ก็เลย ย่างเอาบรรยากาศก็ย่างเบิ่งเอาบรรยากาศเลย ไฟแสงสีให้เบิ่งหน่อยจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศหม้องท่องเที่ยวสเปน ร้านอาหารหลายหลายแล้วเต็มคนเต็มทุกร้านเลยจ้ะ คนเต็มทุกร้าน คนเต็มทุกร้านจ้ะบ่ได้บ่ได้รอหมดซื้อได้นี่จ้ะรอหน่อยๆ เต็มทุกซอยเลยจ้ะคนเต็มทุกซอยเลย มันก็ก็เพราะว่ามันก็ เขาอาจจะบ่ไปเมืองไทยหรือเปล่ามันไปยากเขาก็เลยมานี่หมด เขาก็เลยมานี่ หลายได้ยินพ่อใหญ่ว่า คนมานี่เป็นสองเท่าของปี ทุกปีเลยเขาว่า เราว่า นี่เราจะเบิ่งไฟแสงสีจ้ะไฟแสงสีทางนั้นก็ร้านอาหารทางนี้ก็ร้านอาหารร้านอาหารมือ มองเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เนาะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆต้นนี้ยังคือต้นผักกูดบ้านเฮาแท้นี่แหม่ ต้นไม้งามมื้ออื่นพักผ่อนแล้วบ่ล่ะจ้ะจังค่อยสิพา ไปเที่ยวอีก ไปเก็บเอาบรรยากาศงามๆเนาะจ้ะเนาะ อยู่แถวโรงแรมงามงามจ้ะบรรยากาศเด้ เบิ่งเลยจ้ะ คนก็ย่างวื่นวื่นวื่นไปวื่นมาคือจังยามบุญบ้านเฮานี่แหละจ้ะ แต่ที่ว่า กลับไปหาพ่อใหญ่ก่อนนะจ้าแล้วถ่ากิน อาหารอาจจะมาแล้วก็ได้ เก็บบรรยากาศจ้านี่แหละจ้าสเปน คลิปนี้ยังอยู่สเปนอยู่จ้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิพา กันขับรถหาเที่ยว เออ เออจ้าร้าน ฮะ เริ่ม
สวัสดีค่ะ
ไหน
ฮะ สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะว่าสันจ้า <laughs> เอาเท่านี้ก็นะจ้าบรรยากาศ ถ้ามาคลิปนี้คลิปสั้นๆได้จ้าเป็นคลิปสั้นๆถ้ามาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามด้วยจ้าจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า